รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนการโคจรโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมกับคุณเคด้ารวมไปถึงคุณเคโดและคณะ ได้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศของงาน BlissCamp กันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ และในสัปดาห์นี้ครับผมยังพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวกันอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ กับอีกหนึ่งสถานที่เปิดใหม่น่าสนใจ ให้เราได้ออกมาสัมผัส รวมถึงเรื่องราวของอาหารการกิน ผลหมากรากไม้นานาชนิดที่น่าลิ้มลอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จัก และเดินทางไปสัมผัสกันอีกด้วยล่ะครับ คุณผู้ชมผมอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ และนี่คืออีกหนึ่งสถานที่ที่คุณผู้ชมต้องแวะมาเช็คอินเลย นี่คือ Country Cafe เห็นต้นมงต้นไม้เยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่ผมชื่นชอบก็คือนี่ การตกแต่งประดับประดาเขา มีมุมให้เราถ่ายรูปเยอะแยะเลย นี่ดูมุมแบบนี้ถ่ายรูปครับครับสวัสดีจ้ายาย อ่ะนั่งด้วยคนนะ อืม คุณยาย นั่งนานหรือยังเนี่ย อืม <laughs> เมื่อยไหม เมื่อย <laughs> ไปนะคุณยาย เข่าไม่ค่อยดี สวัสดี นอกจากที่เราจะสามารถถ่ายรูปอะไรต่างๆนานามีมุมแล้ว เรื่องราวความน่าสนใจผมจ๊อบ Around the World รู้จักคนทุกที่ นัดกับบุคคลไว้หนึ่งท่านครับ อยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปรู้จัก และเดี๋ยวให้สัมผัสกับเรื่องราวด้านใน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแหล่งเช็คอินที่คุณห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดตามผมมา คุณผู้ชมครับอยู่ข้างๆผมตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่เรียนมาด้วยกันเลยพี่เต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จ๊อบครับ
สวัสดีครับ พี่เต้ถามก่อนว่าอย่างเมื่อกี้เดินเข้ามาปุ๊บไปถ่ายลงถ่ายรูปเล่นเอ๊ะ มันเป็นแนวแบบภูเก็ตนี่พี่
<laughs>
นี่เราอยู่สระบุรีนะแล้วมันมันยังไงกับภูเก็ต
อ้าวเราก็ต้อง Amazing นิดนึงใช่ไหมครับวันนี้เราเปิดโลกทัศน์ให้กับคนสระบุรีอะนะครับเพราะว่าต้องบอกนิดนึงว่าเดิมอะเราทำธุรกิจอยู่ที่ภูเก็ต
เออเออเออ เออเออ เออ เออ
นะครับก็คือเป็นในเรื่องของอ่าโรงแรมรีสอร์ทอย่างเงี้ยแหละครับนะฮะแต่ว่าด้วย
อ่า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 
ดวงชะตามั้งครับว่าเราจะต้องมาทำที่นี่นะครับเราก็เลย
อืมอืมอืม อืมอืม
move ทุกอย่าง
อืม
ที่เป็นกลิ่นอายของความเป็นภูเก็ตอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะเห็นเอ่อรูปภาพนะครับที่เป็นแนวออกโปรตุกีสนะครับแล้วก็รวมทั้ง
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
เอ่อหลายๆอย่างจะมีกลิ่นอายของความเป็นภูเก็ตอยู่
อืม อืมอืมอืมอย่างโซนตรงนี้ที่เรานั่งกันอยู่
ครับ ครับ
อันนี้เป็นโซน
อันนี้เป็นโซนคาเฟ่เหมือนกันเป็นร้านอาหารสำหรับบริการ
อ่า อ่า
เอ่อคนที่มาพักแล้วก็ลูกค้า walk in ก็สามารถเข้ามาทานได้
ความรู้สึกนะ
อืม
มันคือความเขียวขจีแล้วก็มีลำธงลำธารน้ำไหลผ่านมาแล้วก็มีเฟิร์น
เฟิร์นฮะเราจะเป็นเป็นไม้แบบไม้ป่าครับ
ปลูกเฟิร์นไว้ สวยมากๆเลยทีเดียว
ใช่มันจะคลึ้มมากเลยครับ
อืมผู้ชมครับนี่คือเป็น tropical แท้ๆเลยทีเดียว
จริงๆของเราเนี่ยมีทั้งหมดสองแปลงนะครับแปลงนี้เราจะมีที่พักอยู่ด้วยกันสามรูปแบบ
อืม อืมครับ
นะครับอันดับแรกก็คือบังกะโลจะมีอยู่เก้าหลัง
ครับ
แล้วก็ลำดับที่สองก็จะเป็นเรื่องของเต็นท์จะเป็นเต็นท์พรีเมียม
อ่า อ่า
สะดวกสบาย
อืม
แต่อารมณ์นอนเต็นท์อันนี้เราก็จะมีอยู่สิบสี่เต็นท์ ถัดมาจะเป็นกระโจมอันนี้เรามีอยู่แปดกระโจมด้วยกัน
อ่า อ่าอ่า
ติดแอร์เหมือนกันห้องน้ำในตัวเหมือนกันครับก็แล้วแต่ว่าใครชอบหรือสะดวกที่จะใช้บริการแบบไหน
เออ เออ
จุดขายเราคือลำธารด้านหลังคือจะบอกว่าสวยงามมากโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน
อ่า อ่า อ่า
นะครับน้ำก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงแล้วก็ใสนะครับสวยงามก็เดินเลียบไปได้
อืม อืมอืม
ไม่เกินห้าสิบเมตรก็จะถึงคาเฟ่
อ่า
ส่วนตรงคาเฟ่จุดเด่นอยู่ที่ว่าเป็นเต็นท์ล้วนแต่ว่าจะเป็นพัดลมราคาก็จะย่อมเยาลงมา ถ้าใครสะดวกที่จะกางเองบางคนมีเต็นท์ส่วนตัวใช่ไหมครับ
อ่ากางเอง อ่าอ่าอ่า
เราก็จะมีพื้นที่ให้กางเต็นท์ได้
อ่า เป็นรีสอร์ทที่พี่เต้บอกว่าไม่ใช่รีสอร์ทใหญ่อะไรมากมายแต่สำหรับผมผมต้องบอกเลยว่า
ไม่ใหญ่ครับ <chuckles>
เฮ้ยสบายแล้วครบครันในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต้
ใช่ หึ
เฮ้ย
แป๊บนึงอยู่เฉยๆสิเดี๋ยวทำให้
เฮ้ย ฮะ
มาม่าเบาๆมาม่า
หืม
เบาๆนิดเดียวไม่เจ็บหรอก
พี่เต้ลองนี้พี่
ขอลองก่อนขอลองก่อนยังไม่เคยทำเลย
นี่เห็นไหม ไอ้ไม้หาระเบิด
อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆดี
ชัดเลยเนี่ยชัดเลย
จะดีเหรอ
เจ็บ
ดีใช่
เฮ้ยพี่จ๊อบ
เออ
พี่ชัวร์
เดี๋ยวจะทำเบาๆเบาที่สุดเลยนะอยู่เฉยๆอย่าเกร็งนะ
อันนี้ ฟังเสียงชัดชัวร์
ถ้าเกร็งก็มันจะเจ็บ
เฮ้ยพี่จ๊อบ
เฮ้ย อืมชัวร์ นี่ไง
เนี่ยไม่ไม่เร็วเร็ว
อื มอย่างนี้เลยเนี่ย
ชัดไหมครับ
ชัดอย่างนี้เลยอืม
ชัด เอางั้นเลยเหรอ
ฮะ ฮะ
สนับสนุนการโคจรโดย Royal Hill Golf Resort and Spa
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสมุดโคจรครับกับที่พักเปิดใหม่ในจังหวัดสระบุรีที่เหมาะกับการมาใช้ชีวิตติดกับธรรมชาติซึ่งตอนนี้พี่เต้กำลังพาผมเดินเพลิดเพลินกับความสวยงามของ Country Cafe แต่อยู่ดีๆก็ต้องมาสะดุดกับสิ่งนี้ครับ
มาม่าเบาๆมาม่า
หืม
เดี๋ยวป้าทำเบาๆ
ชัดเจนเลยเนี่ย ชัดเลย
จะดีเหรอ
เจ็บ
ดีใช่
เฮ้ยพี่จ๊อบ
เออ
พี่ชัวร์
เดี๋ยวจะทำเบาๆเบาที่สุดเลยนะอยู่เฉยๆอย่าเกร็งนะ
อันนี้ ฟังเสียงชัดชัวร์
ถ้าเกร็งก็มันจะเจ็บ
ฮะ
อยู่เฉยๆ
นี่ไง
ลืมตาก่อน
ผมเข้ามาผมได้ยินเสียงไง
ได้ยินว่าอะไร
เต้เบาๆหน่อยโอ๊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 ยไอ้
กำลังจะดัดขนตาให้เมียฝึกดัดขนตาให้เมียอยู่
ทำอะไรนะ
ดัดขนตาให้เมีย
หันไปดูได้ไหม
ได้
อุ๊ย สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่อะ
ดัดขนตาคือเขาอยู่ไม่นิ่งก็เลยบอกให้อยู่นิ่งๆเขากลัวผมไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ไงเอออยากฝึกดัดขนตาให้เมียพี่คิดอะไร
อ๋อ ไม่ตาย ก็ไม่อะไรก็เบาๆหน่อยแรงๆหน่อยเบาๆ
จิตใจพี่คิดอะไรอยู่
จิตใจไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่าห้องสวยมากเลยเนาะ
ห้องสวย
ใช่ว่าแล้วเชียร์
คิรินสวัสดีลุงจ๊อบก่อนเร็ว
พี่
เออเออพี่
พี่
พี่พี่
พี่คิรินนี่นี่นี่เตียงของเรานี่คิรินดูนี่โยนขึ้นไปหนึ่งสองสามนอน
เออ เออ
เฮ้ย พี่จ๊อบ พี่จ๊อบ หนึ่งสองสามเฮ้
เอ้
ย
ยสนุก
สวย happy
<laughs> อยากทำอะไรก็ทำเข้ามาทำไมก่อนอ๋อ
ใช่ คิดถึงไง
ได้ยินเสียง
กินข้าวหรือยังเนี่ย
ยังเลย
ยังไม่ได้กินข้าว
อ๋อจะชวนไปกินข้าว เข้าใจผิด โอเค
เฮ้ยนี่นี่ฝากเลี้ยงลูกแป๊บนึงยืมอีนี้ไปกินข้าวแป๊บหนึ่ง มาสิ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 มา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 
ไปไปไป โอ้
อ่ะคุณผู้ชมครับและขณะนี้เข้ามาภายในร้านอาหารที่เรียบร้อยบรรยากาศดีมาก
ครับ ผมว่าบรรยากาศดีมีเสียงได้ยินไหมได้ยินไหม
บรรยากาศดีมาก
ขอบคุณครับ
ได้ยินเสียงเลยเนี่ย
น้ำตก
เป็ดร้อง
พี่หูทิพย์นะ
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
อ๋อ
มันเกี่ยวกับอายุแหละเชื่อผม
หนักแล้วนะพี่เต้เนี่ยพี่เต้บอกก่อนร้านร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรยังไง
ครับ ชื่อ Country Cafe ครับ
ร้านนี้เปิดมานานแล้วหรือยังครับพี่
ประมาณเกือบปีนึงแล้วครับ
คอนเซปต์ร้านนี้เป็นยังไงพี่
คอนเซปต์จริงๆ คือเราต้องการเป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่
อ่า
ที่ใกล้ชิดธรรมชาติอย่าง
ติดเลยเนี่ย
ติดเลย
ใช่ครับอย่างที่พี่จ๊อบบอกเลยใช่มีน้ำตกใช่ครับ
นี่เดินเดินไปเดินเดินไปธรรมชาติ อ่าไปธรรมชาตินี่
ลงมานี่ปุ๊บก็คือดินเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
เอ้ย
Hi Country Cafe แต่แต่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยออกไปแรดไม่ได้เลยนั่งนี่นั่งนั่งนั่งตลอด
ก็ให้ยืนทำไมล่ะ
ให้ดูธรรมชาติ
อ๋อธรรมชาติ
อาหารเป็น international หรือว่า
ใช่ครับเป็นอินเตอร์ครับมีทั้งอาหารไทยนะครับ
อืม
อาหารฝรั่ง
อืม
อ่า
นะครับ แล้วก็อาหารพื้นเมืองทางใต้
นี่นี่นี่
พี่
อ่า
แรงตาย
สระบุรีมันตายเพื่อครับพี่
โอ้โห อึ้งไปเลยอะอึ้งไปเลยอะเนี่ย
เออนี่คนตายฮะ
ไม่ตาย
อ๋อก็ไงนะคนตาย
ตาย หมดกินน้ำตาลหมด
น้ำตาลมด
หมดกินน้ำตาลหมด
มดกินน้ำตาลมด
หมด
หมด
นะ
อืม
ปากก็ผิดแล้วดู หมด
หมด
เนี่ย
หมด
พี่อย่าสระโอดิพี่ต้องมอดอมด
ต้องไง หมด
เนี่ยพี่สระโออีกแล้ว หมด
หมด
เออหมดกินน้ำตาลหมด
หมดกินน้ำตาลหมด
พี่ไม่จริงใจอ่ะ
ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ผม ผมจะขึ้นจากใต้มาแล้วผมอยู่ยาก เอาไล่เป็นเรื่องๆก่อนตอนนี้เห็นแล้วหน้าตาน่ารับประทานมาก
ได้ ได้
ครับ
เริ่มจากเมนูแรกนี่นี่คืออะไรครับพี่
อันนี้คือพิซซ่าหน้าซีฟู้ดครับ
นี่ต้องบอกเลยว่าหน้าตาน่ารับประทานมาก
ไม่ไม่ใช่แค่หน้าตานะครับรสชาติดีมากใช่
รสชาติอร่อยด้วย
รสชาติดีด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
หน้าตาดีรสชาติดี
เออ เอ
ถูกต้อง
เหมือนผมเลยครับ
อ เหมือนผมเลยครับ
หน้าตาดีกินอร่อย ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อะไร เดี๋ยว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 
หน้าตาดีกินอร่อยขอโทษนะขอโทษกลืนน้ำลายนิดนึง
อ่ะ
รสชาติอยากให้ลองยิ้มชิมรสจริงๆไหนๆมาแล้วอ่ะลองชิมดูจริงๆอร่อย
แหมช่างมีน้ำใจ
มันจะทำอันนี้ไฮไลท์เลยนะ
ขอบคุณครับ La donne mobile quella più ma questo muta da ceto e di pensiero ดี
ดี
บรรยากาศดี
ดีดีดีเมนูต่อไปอันนี้
เน้นน้ำพริกกุ้งเสียบครับ
เป็นอาหารสไตล์ใต้ๆ
อาหารใต้เลยฮะหอบหิ้วมาจากภูเก็ตเลยครับ
อ่า
อ๋อ
ขอบอกว่าวัตถุดิบทุกอย่างนำเข้าจากภูเก็ต
เช่นเดียวกันถ้าจะลองลิ้มชิมรสถ้าเป็นมาจากภูเก็ตนี่มันต้องเป็นชิโนโปรตุกีส
อืม
ได้
กินธรรมดามันจะไม่ได้อรรถรส
ถามหรือยังว่าโปรตุเกสร้องไง ถามหรือยัง
คุณคือใคร
ได้ เตชินไง
นักร้อง
ครับ
Around the World เพลงโปรตุเกสคุณต้องมี
มาก มี
มีมีมีเดี๋ยวขออนุญาตน้ำพริกกุ้งเสียบต้องมีกุ้งเสียบเนี่ยอยู่ด้านบนเนี่ย
ครับ ใช่ฮะ
ท็อปปิ้ง เนี่ยได้กลิ่นปุ๊บเนี่ยหอมบอกเลยนะ
เอายัง
เข้าปุ๊บ
โอเคเขาปุ๊บเพลงมา
ปั๊บ
พร้อม
หนึ่งสองสามไปเฮ้ย
โปตูลากีลาโปตูรากีลาโปตูรากีลาโปตู โปรตุเกส
ได้แล้ว
ได้แล้ว
หากินง่ายป่ะ
โปรตุเกส
โปตูและกีฬาโปรตุเกสเป็นที
ใครเตชินนักร้อง
ร้องอย่างนี้
ใช่
โปตูและกีฬาโปตุ
ตูลโปตูรากีลาโปตูรากีลาโปตูคริส
กิส โปรตุเกส ชิโนโปรตุเกส
ครบครับครบ
ใช่ครับ
อันนี้
มีโกเร็ง
หมี่โกเร็ง
มีโกเล่ง
ใช่
ซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าหมี่โกเร็งนี่เดินทางมาจากเอ่อบันดุง อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย ต้องยืนอีกไหม
ยืนสิ หนึ่งสองสาม
อินโดลากิลาอินโดลากิลาอินโดลากิลาอินโด โบ เป็นไง ครบทุกรส ได้
เหมือนมันซื้อตั๋วบินแบบไปกลับเนาะ
ทำไม
มันต้องไปโปรตุเกสมา
มันใกล้กันไง
อืม
อิตาลีกับบันดุงอ่ะพี่ไม่รู้เหรอ
อืมไม่รู้เว้ย
ใช่ผมก็เพิ่งรู้
สำเนียงเดียวกันเลย
ใช่
ทำนองคล้ายๆกัน
ไม่สำเนียงคนละอัน
หืม
อิตาลีไม่มี
อิตาลีไม่มี
อิตาลีไม่มีบันดุงมีโบะ
อ๋อ โบะ
อ่าใช่
ต่อไปเลยดีกว่าพี่อันนี้อะไรฮะ
อันนี้ปลากระพงลุยสวนครับ อันนี้ก็เป็นอาหารใต้อีกเมนูหนึ่งนะครับเรียกว่าเมนูหมูฮ้องเป็นผสมผสานระหว่างสมุนไพรจีนนะครับอันนี้เราก็นำจากภูเก็ตเหมือนกัน
อืม อ่า
อ่าเอาละคืนนี้เมนูนี้
ฮะ ฮะ ทำไม
ของผมนั่นแหละครับผม
เฮ้ย เต้ครับขอบคุณมากครับพี่โอกาสหน้าเจอกันฝากชำระสตังค์ด้วยขอบคุณมากครับเต้ลาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา อย่างนี้ได้เหรอ แกล้งผมอีกแล้ว
สนับสนุนการโคจรโดย สมุดโคจรทราเวล
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสมุดโคจรครับขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมมาบุกสวนในตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นสวนทุเรียนที่ปลูกอยู่บริเวณภูเขาชะอมซึ่งเป็นสินค้าทางการเกษตรที่มีอัตลักษณ์ในพื้นที่แห่งนี้นั่นเองครับ อ้าว
พ่อ
ฮะ
ทุเรียนเขากินที่ต้นหรือกินที่ลูก
ทุเรียนกินที่ลูก
แล้วทำไมพ่อไปดูต้นอ่ะ
อุ้ยตายแล้วว่าจะถามอยู่พอดีว่าทำไมคุณไม่ไปดูต้นกับผมคือคุณมาลองกินลูกอย่างเดียว
ใช่
โอ้คือเรื่องราวของต้นทุเรียนไม่สนใจ
แต่ไม่ชอบกินนะ
อ๋อไม่ชอบแต่อยากมา
อยาก
เรื่องทุเรียนนี่อยากรู้
ใช่ค่ะ
ทำไมทุเรียนถึงเป็น King of Fruit คุณรู้ไหม
ฮะ
นี่นี่ พี่แหม่มครับพี่
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าของสวนสวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ป้าแหม่มกับเรื่องราวของทุเรียนชะอม เด่นยังไงทำไมตอนนี้เป็นที่นิยมกันมากมายทุเรียนชะอม
อ๋อ เอ่อเนื่องจากทุเรียนชมที่จะเป็นพื้นที่ราบภูเขาแร่ธาตุในดินจะเยอะ
อืม อืม
ค่ะทำให้ทุเรียนเนี่ยจะไม่ค่อยมีกลิ่นที่สำคัญเนื้อแห้งเปลือกบาง
เนื้อจะแห้ง โดดเด่นอย่างนี้และใครที่ไม่ชอบกลิ่นทุเรียนไม่ต้องกังวลเพราะที่นี่กลิ่นจะ
ใช่ ทานได้
บางๆมีแค่ให้ความรู้สึกเฉยๆ
ใช่ค่ะ ใช่
ทุเรียนที่นี่มีกี่เกรดครับพี่
ที่นี่ก็จะเป็น เอเลย
เอเลย เอ เลย
ค่ะพรีเมียมเลย
แล้วราคาทุเรียนเป็นไงตอนนี้
ปีนี้ถือว่าได้ราคาค่ะร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท
ใช่ค่ะ
หมอนไหม
หมอนพันเดียวเลยค่ะ
หมอนทองล้วนๆอ้าวทำไมในนี้ร้อยนี่คืออะไร
อันนี้คือมันสุกงอมเต็มที่
งอมแล้วงอมแล้วใครอยากกินเละๆต้องแบบนี้
งอมแล้ว ได้ ค่ะ
กลิ่นจะแรงหน่อย
ก็ไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะค่ะสังเกตดูเนื้อแห้งเปลือกบางมาก
อ่ะ โอ๊ยร้อนโอเค นี่ดูเปลือกเขานี่
ค่ะไม่ใช่ลูกเดียวนะคะ ทุกลูกเลย
ทุกลูกเป็นแบบนี้หมดเปลือกจะบาง
ใช่
เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะเนื้อแน่น
ที่สำคัญจะตัดแก่จัดไม่ป้ายยานะคะ
ทำไม
ที่สวนจะไม่มีป้ายน้ำยาร้อยเปอร์เซ็นต์พรีเมียมแน่นอน
ไม่มีการป้ายยา แน่นอนอยู่แล้วอยากจะลองชิมไหมเผื่อมันจะได้ลดความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ชอบทุเรียนไปเพราะเคยไปกินมา
แน่นอนค่ะ
กินไม่เป็น
อ๋อ
บอกเหม็นที่นี่เขาบอกเขาไม่เหม็น
ที่นี่หลายคนค่ะที่ไม่เคยกินทุเรียนแล้วกินนี้เราจะชอบกินได้ไม่กินไม่มีกลิ่นค่ะ
เฮ้ย ลองไหม
เออ
ลอง
ขอลองสักนิดหนึ่งได้ไหมพี่
นี่เปลือกนะเปลือกบางมาก
อ่าเดี๋ยวให้ดูเปลือกดูจากมือพี่แหม่มบางไหมนี่บางเลยแบบนี้
ที่นี่จะต้นอายุเยอะค่ะยี่สิบห้าขึ้นไปเลย
ยี่สิบห้าปีแล้วเหรอขออนุญาตนะพี่แหม่มนะ
ใช่เกือบสามสิบต้นได้ค่ะ ชิมเลย
อ่ะลองจับเลยอ่ะลองกินดู เป็นไง
ไม่เคยกินแบบเนื้อสัมผัสที่แบบ แบบกินกล้วยแบบแบบเละๆอ่ะ
เอาคล้ายๆกินกล้วยอารมณ์มัน feel กินกล้วยแต่มันจะมีกลิ่นมากกว่า
ใช่
อืม
แล้วก็รสหวาน
นี่จะเนื้อละมุน
หวานจะค่อยๆหวานขึ้นมาอันเนี้ยสไตล์
หวานขึ้น
เคด้าครับตามใครเป็นแฟนเพจเขาเคด้าสไตล์เขาก็จะเป็นคนสไตล์นี้เขาก็จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยอันนี้เขากินได้เขากินไม่ได้ตาฉันบ้างสิ อยากให้ฉันได้ลองบ้าง เน่ บี บี ดูเม็ด เนื้อหนาเม็ดเล็ก
ใช่ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของที่ชะอมเลย
โอ้ย มาหนึ่งคำเต็มเต็ม อือหือ อือหือ อือหืออร่อยจริงอ่ะเด็ดจริง และถ้าจะกินไปหาซื้อที่อื่นไม่มี
ไม่มีค่ะ
ต้องมาซื้อที่สวน
ใช่ค่ะ
ชื่อสวนว่า
สวนบ้านแหม่มค่ะ
สวนบ้านแหม่มเสิร์ชหา Google ได้
ได้ค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้คือสวนทุเรียนที่คนเข้ามาไม่ขาดสายและยืนยันได้อย่างหนึ่งว่ามันอร่อย คุณผู้ชมสุดยอด นอกจากคุณผู้ชมจะสามารถมาเลือกซื้อเลือกหาทุเรียนแบบนี้ได้แล้วที่นี่ยังมีการรวบรวมกันจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอมเพื่อเอาใจสาวกทุเรียนโดยเฉพาะด้วยการทานบุฟเฟ่ทุเรียนอิ่มละหนึ่งชั่วโมงในราคาเพียงท่านละหกร้อยบาทเท่านั้นเองครับพิเศษยิ่งกว่านั้นครับยังมีผลไม้ตามฤดูกาลอย่างเช่นเงาะมังคุดกระท้อนให้คุณผู้ชมได้เลือกรับประทานกันอย่างจุใจเลยทีเดียวครับนอกจากนี้ยังมีของหวานของทานเล่นที่เกิดจากการนำผลไม้มาแปรรูปอีกด้วยล่ะครับ ผมบอกเลยนะหกร้อยบาทคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มคิดง่ายๆหน้าสวนเลยนะขายกิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถ้าเกิดมากินแบบนี้กินได้เต็มที่ นี่ ดูดูดูเม็ดเขา ผมเริ่มมานะ
อืม
บอกเลยว่า สวรรค์ของคนรักทุเรียน
เปื้อนอ่ะปากเปื้อน
เดี๋ยวค่อยคิดมันได้ฟิล
ยืดเหมือนชีส โอ้โห
ลองสิ ผมอยากจะรู้
อีเขาบอกว่าเนื้อเนี้ยจะไม่นุ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปน่าจะชอบ
อ่า อ่าลองสิ
จากที่ได้ยินแล้วผมชอบเนื้อนี้
อืม
ใช่ไหม
อร่อย
อร่อย
ที่ไหนคะเนี่ย
ที่นี่นี่แหละ และนี่แหละครับคืออีกหนึ่งทริปที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดสระบุรีแห่งนี้นั่นเองครับที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้มาลองสัมผัสกันจังหวัดสระบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ในภูมิภาคภาคกลางและภูมิภาคภาคกลางก็ยังมีอีกหลากหลายจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวทั้งธรรมชาติที่มีความสวยงามวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์สัมผัสเสน่ห์ชุมชนดื่มด่ำวิถีชีวิตและมีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเพื่อค้นหาและเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจที่เป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวของผู้ชมไปพร้อมๆกันครับสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
อมรินทร์ทีวี